สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราทั้งหมดกี่คนเนี่ย นับสิ
หนึ่งสอง
มีคนนึงค่ะมีคนนึงไม่มา
ห้าห้าคน
ใครไม่มา
เออ
พี่เนย
พี่ไข่มุกค่ะ
โอ้หลายคนเลยแหละนะ ในวันนี้เราจะมาดูคลิปเกี่ยวกับความทรงจำกัน บางคนอาจเขายังไม่รู้จักชื่อเราพูดดังๆ ว่าเราชื่ออะไร เริ่มตั้งแต่
นิวครับ
วันนี้ชื่อว่าชื่อว่าก้าวนะฮะชื่อนี้ชื่อ
เก้า
เกลค่ะ
นี่ชื่อ
ซันครับ
นี่ชื่อ
เบนค่ะ
นี่ชื่อ เบนนะครับ ผมชื่อซิว่า ในวันนี้เราจะมาดูคลิปความทรงจำกัน หลายๆคน หลายคนยังไม่รู้จักความทรงจำ เราได้เก็บบันทึกเทปความทรงจำแต่ละรูปมาจนถึง ห้า ปีของ YouTube ที่เราสร้างขึ้นมาในเดือนเอ่อยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ในวันนี้เราได้บันทึกเทปมาแล้วครับ พร้อมดูกันหรือยังครับ
พร้อมแล้
พร้อมแล้วลองดูด้วยนะฮะ
ว
แล้วบอกด้วยว่าคุณนึกถึงความทรงจำนี้หรือเปล่า เอาดีๆนะครับ เริ่มเลยนะฮะ
ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความทรงจำ และนิยามความทรงจำของแต่ละคน ไปตามความรู้สึก ผมเองก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าความทรงจำไหนมีค่ามากที่สุด
ไอ้มันเหรอ
เพราะทุกช่วงเวลาคือความทรงจำที่มีค่าเสมอ
มันเหรอ ไม่นะ จำที่จำได้เลยก็เพื่อนแตก ก็เพื่อน
ครับ ขอบคุณครับ
เหรอ น่า
เออ อุ้ยอันนี้เราไป เที่ยวกัน น้าก็
โง่ เป็นหน้าเกลคาเฟ่
พูดดีๆนะฮะ
อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรวะ
ไปเล่นน้ำ
อ๋อตอนที่ไปเล่นนะ
ตอนไหน
ไม่รู้
น้ำตก บ้านหนุ่ม
อืม ตอนไหน
แล้ว
โอ้
หรอ
ตอนที่เข้าค่ายลูกเสือ
ย
ตอนนั้นเป็นหัวหน้าหมู่
ตอนนั้นปิดตา เกียวไม่อยู่ไหมวะ
ไม่รู้กันเลย
นี่ไง
นี่นี่ เอ้ย
อ๋อ ตอนที่ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
เอ้ยพี่จันไม่ได้ไป พี่โอมหัวโล้น
เออ
เฮ้ย ตอนที่ที่พี่เนยรำ คิดมาก
หน้า
โอ้
มันมีที่สิบห้านี้คิดมาก
วันที่พี่ตลกก็หล่นจากตรงนี้
อ่าอ่า
แล้วเนี่ย
เนอะ
ยี่สิบห้า
ทำไมไม่เอาประสบการณ์มาคนที่ครูตกอ่ะ
อ๋อ สิบห้า
ตกจากเก้าอี้ พฤศจิ
ไม่ใช่ มันมีอีกคลิปหนึ่งนะไม่ใช่นะ เฮ้ยเกิดโทรศัพท์ ไม่ใช่มีคนดูเล่น
เออ เสียงเข้านะฮะ
อืม
มันเป็นแฟนกูมันเป็นผัวเมีย
<laughs>
มันมีลูกคน
ใคร
ใครพี่นิก พี่เอ่อพี่อาร์ต
โอม
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้นิว
โอม
โอ้ยลอยแล้ว
อันนี้หนูเอง
เอ้ยเดี๋ยว เออ
โอ้โห อันนี้เอาเป็นรูปหน้าติ๊กต็อก
เอ้ยแกยังรอย้อนอยู่เลย
หน้าไม่เต็มใจอ่ะ อันนี้ก็ย้อมอยู่ <laughs> อันนี้ที่โดนมดแดงกัดแล้วก็ไปอาบน้ำทาแป้ง
ร้องไห้
มีใครวะน่ะ
อันนี้หนู
หน้าเลย
รู้สึกตอนที่ย้อมสีผม
โอ้แมลงวันเหรอ
สีแมลงวัน
ใครวะ ฮะ
พี่เนยพี่เนยเหรอ อะไรวะ
คนนั้นใครอ่ะ
อ๋อตอนที่เราโปรโมท
อืม
อ๋อตอนนี้หนูกับไอ้นิวที่ทำขึ้นกองนะ และ เรียกกับกล้อง ตอนนี้ที่ทดลองแป้งจริงแป้งปลอม
อืม
มีวัดองศา
อืม คอมคอมใครอ่ะ
เอาครู
โอ้ย เหลือหมดเลย
แบบไม่ไหวแล้วขอขอไปดูตัวใหม่
ไม่พี่อยู่
เอ้ยเอ้ยตอนนี้ตอนนี้
เฮ้ยจะตัวใหม่ตรงไหนวะ
ตอนนี้ที่แก้วแตก
อืม
ที่แก้วแตก
เฮ้ยหน้าพี่ดิ เฮ้ยไม่ลงสอง
ตอนแก้วแตกอยู่ไหนนะ
เอา
อ้าวคุณไปเอารูปนี้มาจากไหนอะ
ว้า
นั่นเด็กเอ๋อที่ครูทรายถ่ายให้
ไหนอะ
เนี่ยทุกคน เออว่ะมึงเปิดส่ง รูปแบบหน้าเหมือนเด็กเอ๋อรูปหน้าหนูเหมือนเด็กเอ๋อแต่ว่ารูปหน้าเพื่อนอะ
เมื่อไหร่จะเจอ
เอาละ ลองคิดคำพูดไว้นะ
ปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขีย
โอ้ยร้องไห้
เปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้
พี่ตาตาแดงเลย
อะไร
อะไรอะไร
อะไร
ไอ้นี่ไอ้เกมมันแอบแล้ว
อันนี้เห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวไม่ร้องไห้แล้ว
ของความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้
เอ๊ะ
นั่นไง
ครูครูทรายมาจากไหน แล้วใครยังอยู่อ่ะ
ครูไม่มีรูปตอนที่นั้น
นี่นี่ตอนนี้ครูวสันต์อยู่กับครูทราย
ตอนนี้ครู ตอนที่ครูป้อเขาไอ้
อ้าวครูทราย
นี่
อันนั้น
ก็อยู่
ใช่ไหมใช่ไหมอ่าทุกคนก็ได้รับชมความทรงจำไปแล้ว
ตอนที่
และแต่แรกๆจะไม่ซึ้งหรอกแต่เจอจมูกที่รัดบานขึ้นมา <laughs> ซึ้งเลยใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูคือภาพเน่ <laughs> เออนี่นี่ก็ รู้สึกยังไง กับ คลิปวิดีโอความทรงจำนี้อ่าเดี๋ยวเพราะว่า เราจะได้ยินเสียง หลายๆอย่างเข้ามานะฮะ ระวังทุกคนนะฮะความทรงจำจะอยู่กับเราเสมอนะ หลายอย่างเลย
บอกเราชนะ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรเป็นอะไร
มันรู้เสียรถไถเลย
เออ
เรารู้สึกแบบ
อ่า รับชมคลิปความทรงจำแล้วเอาคำเอากี่พยางค์ดีเอาสามคำ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่รู้โอ้โห
ดูดูดู
เอารู้สึกยังไงอันนี้ไม่บอกกี่คำขอเอาจริงๆ
สนุกมาก
สนุกมากความทรงจำสนุกมาก
ความทรงจำ
เวลาเราเล่นอะไรกิจกรรมอะไรก็คือสนุกใช่ไหม อืมให้อธิบายทำไมเนี่ยเอาอธิบายอ่ะโตแล้วอ่ะแบบนี้ฮะ รู้สึกยังไงคุณซันรู้สึก
รู้สึก ซึ้งมาก
ซึ้งมาก
ซึ้งแต่มาเจอจมูกบานอีกแล้ว
ๆซึ้งมากๆเอา
เออ ตอนแรกน้ำตาจะไหลแล้วจะดูวัน
เออ เออ โอ้ดมอย่าดมโป๊ยเซียนเลยนะฮะนี่วันนี้รู้สึกยังไง
เอ้ย
รู้สึกตอนแรกๆอ่ะมันเศร้าตอนท้ายๆมาเจอหนูจมูกบาน
เออ เออ
ตลกเลยอ่ะ
อ๋อ
อันรู้สึกเพราะว่า
อืมอืม
อยากกลับไปย้อมผมสี เขียวไหม
แมลงวัน
อ๋อ
อยาก
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวสีแมลงวันขี้แมลงวันก็ได้
อืม โอเคโอเค เอ่อเบญจพรรู้สึกยังไงขออีกรอบอันนี้สนุกมากน้อยมาก รู้สึก เอาห้าพยางค์
รู้สึกดีมาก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 
รู้
เฮ้ยเยอะไป
มากมาก
<laughs> เลยเกินเกินรู้สึกดีมากมากโอ้
แล้ว
คุณก้าวรู้สึกอย่างไรเอาหกพยางค์หกพยางค์
มาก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 
ไปมากไกลๆไป
เร็วเร็ว
โอเค โอเค ผมก็รู้สึก
ชื่อ
รู้สึกแบบว่ามีกิจกรรมอะไรให้หลายอย่างเนาะเวลาความทรงจำใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
ยาว
รอตรงโน้นเป็นไรอ่ะ รู้สึกมีหลายอย่างให้น่าตื่นเต้นตอนเด็กๆนะแต่ว่าตอนนี้
ขายได้แค่นี้
หมดเวลาแล้วครับผู้ชม
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับคลิปใหม่ๆ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
คลิปใหม่
ไปตาย
เรา spoil ไว้ก่อนเลยว่าเป็นรูปดุด
ฮะ
แต่ห้ามหัวเราะใครหัวเราะถือว่าต้องกินน้ำฟ้าทลายโจร
โอ้
ฟ้าทะลายโจร
ใครไม่กินเท่ากับกินน้ำปลาแทนนะ น้ำปลาสดๆเลยนะใครพุ่งใส่หน้าใครนะแต่ไม่กินดีกว่า
น้ำปลายังดีกว่านะน้ำปลายังดีกว่า
เราจะให้กินฟ้าทลายโจรไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า พวกเราขอจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย